ถ้ามาทำฟันนี่จะติดโควิดจากการทำฟันไหมคะ หมออธิบายในสองกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งคือถ้าหมอติดโควิด หมอติดโควิดอยู่ แล้วคนไข้มาทำฟันกับหมอ คนไข้จะติดโควิดจากหมอไหมอ่ะนะคะ อันนี้กรณีที่หนึ่ง หมอให้คำตอบว่าโอกาสติดค่อนข้างต่ำ แม้ว่าหมอจะเป็นโควิดนะ แต่ว่าระหว่างทำฟันนะคะ เรามีการใส่แมส แล้วก็ใส่เครื่องป้องกันนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแพร่เชื้อจากตัวของทันตแพทย์ไปสู่ตัวคนไข้เนี่ย โอกาสค่อนข้างต่ำนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นกรณีที่สองก็คือ ถ้ามีคนไข้ที่ติดโควิดมาทำฟัน แล้วเราไปทำฟันต่อจากเขาอ่ะ อันเนี้ยมีโอกาสติดโควิด แต่ว่าความเสี่ยงสูงหรือว่าความเสี่ยงต่ำของการติดโควิดต่อจากคนไข้ก่อนหน้าเราเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าคนไข้ที่เป็นโควิดก่อนหน้าเราเนี่ย เขาทำงานในลักษณะการฟุ้งกระจายไหม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาทำงานชนิดไม่ฟุ้งกระจาย แม้เขาจะเป็นโควิด เขาก็โอกาสที่จะแพร่เชื้อก็ค่อนข้างต่ำ เรา เราไปทำต่อจากเขาเราก็จะเสี่ยงต่ำ แต่ถ้าสมมุติว่าคนไข้ที่เขามาทำฟันก่อนหน้าเรา เขาเป็นโควิด แล้วเขาทำงานชนิดความฟุ้งกระจายสูง เช่นงานขูดหินปูน งานอุดฟัน และถ้าเราไปทำต่อจากเขา และด้วยนะและที่ของทางคลินิกเนี่ยไม่มีการทำความสะอาดอากาศได้ดีพอใช่ไหมคะ อากาศที่ฟุ้งกระจายออกมาเนี่ยมันก็จะปนเปื้อนด้วยเชื้อโรค ถ้าเราไปทำงานต่อจากเขา รับการรักษาต่อจากคนไข้คนนั้น ก็มีโอกาสเสี่ยง
สูง
ที่จะติดโควิดนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสติดโควิดไหมขึ้นอยู่กับว่าคนไข้ก่อนหน้าที่คนไข้จะไปทำด้วยเนี่ยเป็นงานฟุ้งกระจายหรือเปล่านะคะ และที่คลินิกที่คนไข้ไปทำนั้นมีการทำความสะอาดอากาศได้ดีแค่ไหน มีระบบการดูดไหม หรือว่าบางคนก็ใช้ดูดแบบเขาเรียกทำความสะอาดด้วยรังสี ยู วี นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะอาดของอากาศ คนไข้ก็ต้องดูหน่อยอะค่ะว่าเออเขาเขามีหรือเปล่านะอ่ะนะคะ